О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
คลิปวิดีโอและรูปภาพที่ยังไม่ได้รับการยืนยันซึ่งมีการเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียซึ่งเผยเห็นลูกไฟขนาดใหญ่ระเบิดขึ้นสู่ท้องฟ้าที่มืดมิดและเสียงดังสนั่นของระเบิดอีกหลายครั้งบริเวณทะเลสาบแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากกรุง มอสโก
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось.
ไปทางตะวันตก ราว 380 กิโลเมตรซึ่งดาวเทียมของนาซาครับสามารถตรวจจับแหล่งความร้อนสูงซึ่งแผ่ออกมาจากพื้นที่ราว 14 ตารางกิโลเมตรณจุดดังกล่าวได้ขณะที่เซ็นเซอร์ของสถานีตรวจสอบแผ่นดินไหวหลายจุดตรวจจับสิ่งที่คิดว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กในบริเวณดังกล่าวด้านบล็อกเกอร์การทหารที่เกิดในยูเครนแต่ว่าสนับสนุนรัสเซียระบุว่าศัตรูนั้นโจมตีคลังอาวุธในเมืองโตโรเพสทุกสิ่งที่เผาไหม้ได้ถูกเผาไหม้และระเบิดที่นั่นขณะที่แหล่งข่าวจากหน่วยกองความมั่นคงแห่งรัฐของยูเครนเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ก่อนหน้านี้ว่าการโจมตีด้วยโดรนนั้นทำลายคลังเก็บขีปนาวุธระเบิดนำวิถีและกระสุนปืนใหญ่ด้านผู้ว่าการแคว้นตูเวียของรัสเซียกล่าวว่าโดรนของยูเครนถูกยิงตกเกิดเพลิงไหม้และประชาชนบางส่วนต้องอพยพออกจากพื้นที่แต่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเกิดเพลิงจุดไหม้ใดขณะที่นายวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนแสดงความยินดีกับผลลัพธ์ของการโจมตีแต่ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นเป้าหมายดังกล่าวนายเซเลนสกี้ยังบอกว่าแผนเผด็จศึกของเขาที่จะนำสันติภาพมาสู่ยูเครนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วหลังการปรึกษาหารือถึงแผนดังกล่าวหลายครั้งขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนลากยาวมานานกว่า 2 ปีครึ่งเซเลนสกี้นั้นได้ให้คำมั่นเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะเสนอแผนเผด็จศึกของเขาให้กับนายโจไบเดนผู้นำสหรัฐในช่วงสัปดาห์หน้าระหว่างเข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติโดยแผนสันติภาพของเซเลนสกี้ได้เสนอในช่วงปลายปี 2022 เป็นพื้นฐานในการเจรจาโดยเรียกร้องให้ถอนกำลังฐานรัสเซียออกจากดินแดนของยูเครนทั้งหมดและฟื้นฟูพรมแดนของยูเครนช่วงหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายและเอาผิดรัสเซียจากการรุกรานยูเครนซึ่งสันติภาพเป็นประเด็นหลักที่มีการพูดคุยในการประชุมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อเดือนมิถุนายนที่รัสเซียไม่ได้เข้าร่วมเซเลนสกี้นั้นปฏิเสธแนวคิดใดๆที่จะมีการเจรจาในขณะที่รัสเซียเข้ายึดครองพื้นที่เกือบ 20% ของยูเครนรัสเซียเองก็ปฏิเสธที่จะเจรจาส่วนยูเครนยังคงอยู่ในแคว้นคูสของ รัสเซียตั้งแต่เดือนสิงหาคม
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело.
ที่ผ่านมาเช่นกัน
Согласен, полнолуние хуйня, такая погода мне больше нравится.